สวัสดีครับมาพบกับรถไถอีเซกิอีกคันหนึ่งครับรุ่นใหม่ครับคันนี้เป็นรุ่นใหม่พวงมาลัย power นะเบามากเลยยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ โฟร์ wheel ดีเซลสามสูบนะครับมีหางโรตารี่พร้อมครับนี่ตัวตัวหางเขานะครับ นะครับ ให้ดูสภาพเครื่องก่อนดีกว่าครับสภาพเครื่องนี่ แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า นะครับ เดิมๆแห้งๆจากญี่ปุ่นนี่ไม่ได้ล้างครับไม่มีการล้างนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะ ดูนะครับดูสภาพเครื่อง ดูครับฝุ่นเกาะอะไรยังไงอย่างนั้นนะครับ สวยเดิมครับนิ่มเลยครับอ่าเดี๋ยวจะทำการรีวิวทดสอบให้ดูครับ พวงมาลัยเป็น power นะครับเบามากครับพวงมาลัย นะครับมีเกียร์ slow slow พี่ว่าสี่กุยสี่เกียร์นะครับ มีมีไวมีช้าครับอันนี้เป็น slow slow ไวนะครับ ไว low ครับ low อีกครับอันนี้ก็ low อันนี้ก็ low แบบ low แบบช้าเลยครับนี่ครับ ใส่ slow ได้ได้ทั้งหมดแปดเกียร์ นี่ พี ที โอ ครับ พี ที โอ หางครับ พี ที โอ ทำงานครับอันนี้หางยกสูงครับ ยกสูงต่ำครับ รถดีครับรถเก่าญี่ปุ่น โอเค ครับรถ ดีครับสุดยอด อิเซกิคันนี้ นะครับ นี่ระบบ โฟร์ wheel ครับขับสองกับสี่เมื่อกี้ขับสี่นะครับขึ้นเนินแบบนิ่มๆเลยครับขึ้นเนินชันๆ นะครับ ชอบทักมาครับคันนี้ นิ่มๆแห้งๆเดิมๆจากญี่ปุ่น สวยจัด